สวัสดีเราตัวม้วนทุกคน วันนี้เรามาในธีม ตัวม้วนผู้ชายคลั่งไคล้วันฮาโลวีน ก็ เออ แบบในรอบนี้นะคะ เราได้แรงบันดาลใจมาจาก การไปดู นักเตะเหรอ การ เหมือนการแข่งขันนักเตะอะทุกคน มันจะมีแบบ ตอนที่เหมือนเขาเรียกอะไรแฟนคลับนักบอลเหรอ ที่เขาชอบใส่แบบ เอออุปกรณ์ที่แบบ เหมือนชูป้ายของ ฟุตบอลที่เขาชื่นชอบนั่นนะคะ เราได้นำมาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ มีแบบ เลิฟวันฮาโลวีนถือฟักทองอะไรแบบนี้ด้วยทุกคน เออรอบนี้ก็จะเป็นภาพล่างนะ คืออยากบอกว่าตอนที่วาด มือตอนที่ถือฟักทองเนี่ย ก็ค่อนข้างยากแต่ว่า